เอ๊บเอ๊บ ผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเพิ่นก็ยังบ่จักชื่อชื่อเสียงเจ้าใช่
เนาะขนาดเพิ่นยังบ่จักบ่ฮู้ชื่อเสียงกะเพิ่นยังอยากช่วยอยากช่วยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะแม่เอ้ยพ่อเอ้ยเนาะ
สดสวยติ โดย โดย
มีแต่คำขอบบุญขอบคุณคือเก่าเลยเนาะ
โดย
มันยืนอยู่ดีไม่แห้งแหละเนาะ
โดยเนาะ
สู้อยู่ดีไม่แห้งอ่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคนเนาะมาพบมาพ่อกับแม่น้องเชอคือเก้าแม่พี่น้องมื้อนี้ พบพ่อกันมื้อนี้เนาะ พ่อน้องเชอเพิ่นโทรมาบอกเนาะว่า อ่าทางเพิ่นนี่สั่งดินสั่งทรายมาให้ป้าพี่น้องเลย และแม่น้องเชอเพิ่นกำลังสิเข้ามาส่งว่าซั่นเนาะแม่น้องเชอก็เลย ฝากอาอินเฝ้าห้านท่าพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นนั่งอยู่หันกับตาดำเพิ่นเนาะแม่น้องเชอก็เลยลงมา อ่าเบิ่งจัดแจงบอนที่ทางบอนเพิ่นสิถอกดินถอกทรายได้พี่น้องเลยเนาะลงมาเบิ่ง บอนเพิ่นสิอันเก็บดินเก็บทรายไว้บอนใดน้ำป่าเราเนี่ยเนาะป่าเพิ่นก็ลุกกุ๊กกัวอยู่พี่น้องเลย ลงมา standby ท่าพอน้องเชื่อว่าเพิ่นกำลังเข้ามาเนาะ โดยถามมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยจักสิแม่นดินแม่นทรายมาส่งก่อนกันเนาะ ยังลูกไอ้ตาก็ตื่นนอนไหม นะพี่เด้อ ตื่นนอนไหมไปดิน้องเชอลูกเด้อน้องเชอเฝ้าห้านอยู่
อ่ะสบายดีแน่แหละสบายดี
จ้าแน่ จ้าแน่ จ้า เมื่อดิน้องเชอแล้วน้องเชอขายห้าพันห้าพันอยู่เพื่อนน่ะ
เอามือหาเลือกเอาเนาะ
โดย
มือหาเลือกเอาตัว
ให้อาอินกับตะดำเฝ้าห้านท่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะทางแมงเชือกอะแลนลงมาเบิ่งดินเบิ่งทรายน้ำป่าก่อนว่าเนาะ
เพิ่นก็มาส่งแล้วบ่
โดยเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นโทรมาแจ้งว่ากำลังเข้ามา
สบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะ
โดยเนี่ยได้เจ้า
ถ้าก่อยก็เตรียมถ่าเพิ่นนี่แล้วอย่าว่าเพิ่นมาก็มีหม่องถอกเพราะว่า
อืม
แต่เพิ่นถอกอยู่ทางพุ่นน่ะก็ชวนกันมาไว้พี่ว่า
โดย คนดินชี่ดินยังก็ขึ้นมาไว้เทิงพี่เรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยรถที่สองเนาะมาส่งเมื่อวานนี้ โดย มาถอกไว้ไซที่ทางเฮาบัดนี้
นี่ว่าใช่เพิ่นมาถอกอยู่นี้อันทรายเนาะ
โดย มันเป็นทางน้ำบ่
แห่นี่อยู่ทางไปแล้ว
เป็นน้ำชุกไปเบิดได้นี่
เป็นทางน้ำบ่
จะว่าได้จันว่าฝนตกบ่แรงจะขับเพิ่นมาค่ำก็ยันชวนบ่แล้วจับจะ
อืม เนาะ
ว่าชวนขึ้นมานี้
บ่เพิ่นบ่มาค่ำดอกตอนนี้จักโมงนี่เบิ่งตอนนี้บ่ายสามโมงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยคนลบอาสวรรค์ไหนอะ
สามโมงก็สิชวนแล้วบ่เนาะ
บ่บ่ว่าเพิ่นสิลงไปเอาสวรรค์พุ่นน่ะไกลแท้
ได้นะ
เพราะคนไปเที่ยวเป็นเที่ยววันไหน
บ่
คนมันมีอยู่เฮือน
จักได้แต่เพิ่นกำลังเข้ามาตอนนี้นะฮะแต่ว่าบ่แม่นจักสิแม่นทรายหรือว่าแม่นอันแห่มาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
คำแล้วเนาะ
โดย
คำก็ไม่ให้หาเจ็บแล้วนะตาเนาะ
เป็นได้เจ้าเป็นวินเป็นเบียนเศร้าหรือบ่ปะ
อาจจะใช่แน่
ใครแน่เลยติ
นี่ยาดมที่ต้องเชื่ออยู่ข่อยก็ได้
โอ้ยอย่าดมที่ตรงเสืออยู่อ่ะ โอ้
ยาดมยา
นวดหัวอยู่ด้วยเนาะ
นวดอยู่นวดข้อนี่
ใส่ใส่พอไอ้คัปเตอร์ไปใส่
อันให้เพื่อนไปตามมาหุ้งกินนี่อยากกินข้าวได้พาที่ข้าวลงมากินพี่นี่
โอ้ ว่าเป็นใจแซ่บแท้พี่น้องไอ้ตำหุ่ง พายที่เผาลงมากินพี่ด้วยบ่
โดยคุณที่ข่าวก็ตั้งขมอกนี่
อ่าเถอะ
ลูกกับปูอยู่ให้นอนเงื่อนป้าเลย
มีตำหุ่งติ จัดแจงถ่าซะเนาะ
มันเชื่ออยู่น้ำไผ่ค่ะ
น้ำมาอินอาอินเฝ้าห่านถ่า
เออ
กินอยู่พุ่นบ่ล่ะ มากินพี่เป็นยัง <laughs> ไปไปซะพี่น้องเลยให้ป้าเพิ่น กินข้าวถ่าพอดีแหละกินข้าวอิ่มแหละ
ไม่เที่ยงนี่นะกว่าจะสาด
กินข้าวอิ่มเลยทานทางดินเพิ่นมาเลยเนาะจะได้มีแห้งส่วนดินพี่น้องเลย
เขียนคำก่อนนะ
<laughs> อาสาดมาปูไปยัง
สาดมาปูแล้วก็ช่วยทีใช่แค่นี้
เออโดยโดยโดย
อ่าพอเจอตามหุ่งแล้วเลย
ห่านพอยเตอร์ตามหุงเอิ้นตามหุงเดี๋ยวไปซะพี่น้องเลย
ข่าวก็ไป
ระวังถ่าซ้ายจักหน่อยเนาะประมาณบ่ฮอดสิบนาทีแล้วก็มาซ้ำจัก
หากินข้าวกินน้ำก่อนไปไปพี่น้องเลยเนาะ
กินข้าวยังบ่อิ่มซ้ำจักเนาะ
ยังไม่ได้กินฮอตข้าวได้อยากพาที่ข่าวลงมาหนึ่ง
ไปไปไปซะ เฮ็ดท่าเฮ็ดท่าเนาะทางรถซ้ายเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้
ไปรถ
จักสิแม่นอัน ซ้ายหรือแห่มาก่อนนี่เนาะ แห่บ่ โดย อ่ะเจ้าของเพิ่นก็เปลงทางถ่าอยู่พี่น้องเอ้ยเข้าได้อยู่บ่ลุงลุงจ้อยเจ้าคือบ่เอาออกอีลักนี่ อ่า มาแล้วระวังเด้อไอเตอร์ไปไปถอยหลังไปดู มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาด้วยมาด้วยเพื่อน
เห็นแห่มาก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อเบิ่งเด้อ อึ๊บ บ่ได้ซ้ำบ่จัก
คือได้คือได้คือได้
บ่ได้เนาะ เอาไม้มาห้องบ่ บ่ได้
ได้ ก็เอาเจ็ดก็พูดอีกก็
บ่ค่อยว่าเอาไม้สอดแซมจะใครก็จะ
โยมเนาะ
โลมได้เพราะว่าดินไหม้เนาะเพิ่นขุดลงไปฮะน้องเอ้ยเอ๊บ เอ๊บ บ่ได้ก็ถอกหันได้ซะบ่ ถอกเลยซะเนาะ ไหลลงลุ่มเลย อ๋อโธ่ คือสินักบ่แม่นง่ายนี่เนาะเพราะจังรถขึ้นบ่ได้อะไรพี่น้องเอ้ย โดย
ได้กระสอบต่อกันเลยไม่สอบได้ว่าเนาะน้ำไหลไปได้ยังฝนตกแน่
จากแรกเดี๋ยวหาอันบอนมาไว้อีกบอกแล้วแน่
จะหาบ้านอีกก่อนจ้ะ
นี่เด้
เออ
คือว่าใส่นี่มันไง มองใดก็ได้เดี๋ยวเฮาเรามาเดี๋ยวเฮาบอกเราอีกเทื่อนึง มาถ่าซ้ายบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ส่วนขึ้นมาอีกได้นี่เนาะทางน้ำไหลลงได้นี่ยามฝนตกมาแรงนี่
แม่นฮะแหละ อ่ะส่วนส่วนส่วนพี่น้องเอ้ยระวังรอ ถ่าซ้ายเนาะ จักสิดนปานใดได้ซ้ายเพื่อสิมาเนาะ หินแฮมาก่อน ไหวบ่ลุงจ้อยสบายดีพี่น้องนะ
ย่านน้ำไหลไปแล้วมันมาเข้าบ้านเนาะ
<laughs> สีมันมืดเด้พี่น้องเอ้ยมืดมืดมืด
ไปเลย
โอ้เมียก็เป็นวินอันเมื่อวานนี่เนาะผัวก็
ส่วนซอย
จักสิว่าเป็นหยัง <laughs> ศูนย์รวม
จะสมองสิ
เลยคอยเฮ็ดไปเนาะย่านว่าเมื่อยพี่น้องเอ้ย หน้ามืดมาเลย
บ่บัดทายมากกับใจที่ถอกใส่ได้บัดนี้
ย่านฝนตกน้ำมาเนาะ
อ้าวมาทางไหนทำนั่นบ่
อ้าวนางเอกน้อยมาได้ใส่ล่าครับแพง ไปเด
บ๊าย้บายสบายดีนะ
นี่ ตุจ้าลูกตุจ้า
จ้า
ตุจ้าแม่เพิ่นว่าแบบเดียวกับตาดำนิสัยเพิ่นน่ะ
เอาเอา
แบบบอกให้ตุจ้านี่ยากยากเพิ่นน่ะ
อาจารย์นะจ้า
จ้าเริ่มมาจอยแท้มื้อนี้ฮะ
กำลังเฮียนมาหรอ
มากับไผนี่
มากับไผเด็กผู้พามา
มากับเอ้ยอ่อนบ่เอ้ยอ่อนสบายดีลูก
สบายดีนะเฮ็ดเป็นบ่อ้าเฮ็ดบ่เป็นแฮมนี่
อ้าวเฮ็ดแล้วบัดนี้ ตายเฮ็ดบ่เป็นแล้วเอ้ยอ่อน
ให้อ่อนเฮ็ดบ่เป็นบ่อ่อนพาน้องเฮ็ดนะแม่
บอกไปมาดิน้องเซอร์ปะไปมาดิน้ำเอ้ยเซอร์ลูกปะ บอกปะป้าอู้ป้าป้าไปมาดิน้ำเชอเนาะลูกเนาะ
ป้าป้าป้า ป้าป้านะแม่
เบิ่งขาแค่น่ะ
เอ้ยช่างสาวตีบเด
ยัง้เด้ครบแก้มน่ะยุ่งบ่
ช่างสาวตีบเด้
จักไอ้ฉันคบเกมเพิ่นน่ะยุ่งคบ
ยุ่งคบแก้มบ่ล่ะ ยุ่งคบแก้มน้องพิงพี่น้องเอ้ยมาไผปะ
เดี๋ยวน้ำเกมเพิ่นกะ
มานำเพิ่นตู้เพิ่นลุงเพิ่น
มา ลุงเพิ่น
เออมากับลุง
อยู่วัดเพิ่นมาลินอยู่วัด
แสดงว่ามื้อนี้อยู่กับป้ากับลุงบ่
แม่น
แล้ว
อ่
แม่น
อยู่วัดให้ไปได้กิน
าบ่ได้อยู่นำพ่อตู้แม่ตู้ได้มื้อนี้เนาะ
ป้าป้าป้าค่ะ
ป้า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 
ฮะไหนเนาะ
แล้วลูกไปไส
เออ เอาเอิ้นนะอ่า
ห่านไปแม่ไอ้สินเอิ้นไปเลย
เอิ้นเด้อไปเด้อ
แม่นรถพ่อเจ้าไปจักคุณอะแม่นบ่ คันได้มาดอกบ่นี้เนาะ
มาน่ะบ่พอโตมาตะเวนแท้
น้องพิงพี่น้องเลยนะโดยโดยบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะบ๊ายบายเพิ่นนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยช่างหัวจิกเพิ่นเด้
บ๊ายบายนะแล้วแล้วนี่นะเอาบ๊ายบายนะบ๊ายบายเพิ่นด้วยนี่
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเอ้าบ๊ายบายทางนั้นได้ปะ
นี่บ๊ายบายเพิ่นนี่เอา บ๊ายบายค่ะ
อาทิตย์หมู่เรา
บายโด
เออบายจ้ะ
เพื่อนเราบ่เคยเห็นเนาะเพื่อนเราพาหมู่เห็นเนาะ
ยช่างเด้ เราเคยเบิ่งขวดิเราบ๊ายบายทางหลังพู โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เบ็ดได้แมวเชื่อนั่นมีแต่สิหนีเมื่ออันเฝ้าห้านนะบัดนี้
ยังกันแล้ว
ว่าสิบ่ว่าสิถ่าซ้ายบัด จากยามใดเพิ่นสิมานะน้องเชื่อบัด
มามาบ่ อย่าเพิ่นเอารถคันเดียวยักไปเอาเนาะอย่าว่าคันเดียวอันเพิ่นเอามาส่งให้ได้ยังกลับออกไปอีกบ่แม่นมันบ่มีสองคัน
ย่านบ่อยู่นำมาอินเพิ่น นั่นแหละย่านแบบมีคันเดียวแล้วเพิ่นกลับมาส่งแห่ส่งแห่แล้วเพิ่นออกไปเอาซ้ายเนาะย่านโดน
มันมีสองคันยังว่าตัวนี้มาตัวนั่นไป
แม่นแม่น สะขึ้นมาพี่ว่า
ถ้าขึ้นมาไว้พี่แล้ว
อย่ามันไหลไปพี่
ยัน ยันน้ำไหลไปฝนตกมาน่ะทางน้ำครับ
บ่ ทางน้ำ ทางน้ำไหลไปตรงทงนาเลยแห้งเลยเนาะ ว่ามีกาบหอยว่าไงนึงปะ เด้
เห็นมาแต่
อืม
น้ำโขงมันจักเลย
ยังบ่เศร้าค่ะก็เศร้าเมื่อยก่อนนะแบบ ย่านเป็นนักเก่าๆไผสิเฮ็ด
ไปแน่
แม่น้องเชอก็บ่ได้มาเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยหนีมาเผาห้าน <laughs> มามาซอยเล็กๆน้อยๆก็พอแล้ว มีแต่เมื่ออันเฝ้าห้านพุ่นแหละ
นั่นแหละเช้าเมื่อยกับเช้า เฮ็ดเมื่อยอะไรกับเช้าอยู่บัดเฮ็ดบัดเช้านี่แหละ
เอ้ย เช็คไอ้ขี้มาเช็คไอ้ขี้มาออกกำลังกายแล้วขี้เบ้ย
โอ้ยได้ได้คนขี้ดินช่วยนั่นข่อยจึงแล้วนะ
บ่ ป้าเจ้าเลี้ยงน้ำเป๊ปซี่เราอยู่บ่
ขี้ดินจี้ขึ้นไว้นะ ยังอยู่
<laughs> มีแต่ชวนเราเมื่อกินข้าวน้องน้องเชื่อนะหรือว่าใช้ไอ้ขี้บ่เนาะ เมื่อเฝ้าได้เราบ่จักราคาบัดนี้เนาะ
แล้วเราขายอยู่เพื่อนเรายังขายพิษได้
อ่า <laughs> ขนาดขายอยู่ยังขายพิษขายถึกพี่น้องเลยเนาะ
เจ้ากล้าเสี่ยงบ่
ไหวได้จ้ะ เจ้าก็ชวนมาเด็กหน่อยแล้วก็มาได้ถ่าทรายมา
แล้วส่วนประเทศคนมานี่คน
ยันคำอยู่เนาะถ่าทรายมาเนาะ
แค่ข้ามคนได้ข่อยบ่ พอคนกลับไปกลับมาเนาะ
อืม โอ้
ซับก็ยังขาดแม่ง
ส่วนขี้ดินจนเกือบขาดพี่น้องเลย
เออขาดทองคู่เลยได้นี่
<laughs> ส่วน
แต่ยังขาดแต่เก้าเกือบกันนะ
ส่วนขี้ดินจะเกือบขาด ขาดแล้ว ขาดกระสุนเข้าเอาก่อน
เกือบไปด้วยละเนี่ยหนึ่ง
ไอ้ตาหมื่น
ว่าคือมา
เข้ากันจนที
ลงนะตา
นี่เอาเสร็จแล้วจิ
กูจักก้มชนแน่
อืม
อย่าเหยียบแล้วลูกมันเจอนะ
บ่ได้ชน
เนี่ย
คิมมี่เป็นแม่มาขายของน้ำนองนะคิมมี่
ดอกเพื่อนเพื่อน
เอาไปว่า
<laughs>
ไปขายเพื่อนเรายังขายพิษนะเจ้ากล้าเสี่ยงว่าเหรอ
ไปบอกว่าก่อย
เอาบอกว่า
สิซอยป้าคนดินมาไปแม่เมื่อขายของว่ะ
ติดป้ายไว้ให้เด้อว่าเพิ่นว่าติดป้ายไว้ให้เด้อจังบ่ย่านดงกับเพิ่นว่า
โยเนาะเขียนป้ายไว้
แม่แบบ เครื่องของน้ำเงินก็บ่ได้หลายเนาะก็เลยบ่ได้ติดป้ายให้เพิ่น
นี่แต่ลงดิ
เออเพิ่นบ่จื้อ
โอ้ลงราคาวะ
ลงนะคะ
เนี่ยลูก
<laughs> มาหาโจรซอยพี่น้องเลย ซอยด้วยมือบ่ได้ค่าจ้างยังคีบนี่คนอันนั้นน่ะคนดินจี้ซอยแล้ว
บ่ได้จ้างแล้ว
ไม่ได้จ้างว่าน่ะ
ได้แล้วที่
ว้าวซอยได้บ่ แล้วเป็นสารวัตรสารวิน <laughs>
พอได้ได้แล้วแค่สี่สี่ช่วย
ว่าได้เอ้ยจอยเนาะอ๋อ เลยเลย
ใช่ได้ก็ได้
อดเอาอดเอาเนาะ เพิ่นสดเพิ่นช่วยมาพี่น้องเลยดีใจ เมื่อยก็อดเอา
โอ้ยจะไม่ได้เมื่อทวนเลย
ติ ดีใจจนมาเมื่อเฮือนได้บ่
เก็บดินจี้แล้วกับพอดีเจ้าว่าว่าดินนี่มาชงข่อยกา อันให้ไอเตอร์เมื่อที่เขาอยู่เพื่อนลงมาตำหุ่งกินน่ะพวกหุ่งกันนะ
อืม เลย
น้ำนี่เลย
อยู่ใกล้ๆได้ดิ ความดีใจเพิ่นบ่บ่เมื่อเยี่ยมเฮือนใหญ่บ่แม่นขโมยเข้าไปจักปะ <laughs>
กับย่านมาฝนตกย่านน้ำไหลไปได้เนาะเพื่อ
อืมโดยเมื่อยกันมานั่งก่อนนะน้องจอยเมื่อยปวดเอวเพิ่น สิล่มเด้อพี่น้องเอ้ยมานั่งซะเมื่อยก่อนนะมามามา
นี่ก็ทำเฮ็ดนักหลายกะ ปวดเอวอีก
โดย สภาพเพิ่นก็สิบ่ไหว มามามานั่งนั่งอยู่พี่มานั่งซับเมื่อยมาตะกี้บอกเอาหน้ามาเอ้ยมือกินนะคิม
อย่าลอกมีอยู่จริงที่นี่
โอ้ว่าว่าชื่อเดี๋ยวมาถามชื่อถามเสียงก่อนพี่น้องเลยเนาะ
มาจักชื่อกันสิ
พี่น้องเพิ่นยังบ่จักชื่อจักเสียงได้มีแต่พ่อไอ้คัปเตอร์แม่ไอ้คัปเตอร์เนาะ
มีแต่จักแต่ชื่ออัน
โดย
ลูกเนาะมาจักชื่อติ
จักแม่มีแต่จักชื่อลูกเวลาเอิ้นป้ากับแม่น้องเชื่อกันสิมักเอิ้นป้าเตอร์สิเนาะลุงกะ มีชื่ออยู่ห่างเอิ้นเราลุงจ้อยพี่น้องเอ้ยเพอเราจ้อยนะก็เอิ้นลุงจ้อย โดย มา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 สิถามชื่อถามเสียงให้พี่น้องฟังน้ำกันนี่เนาะ จักอันมีชื่อมีเสียงแนวใดโดด เอิ้นแต่พออันเอิ้นแต่แม่คัปเตอร์กับลุงจ้อย
บ่ได้จักเลยบ่ ฮะแต่น้องเชอยังมาเลยกับลุงจ้อยลุงจ้อยเด้อ
จ้อยจ้อย <laughs> ลุงจ้อยลุงจ้อย ป้าอันป้าได้ติป้าป้าและหลานกะ
เออลุงจ้อย ป้าป้าชื่อแล้ว
ดีแล้วเราห้องป้าชื่อดีแล้วก็เราห้องอันชื่อได้ฮะ
เออ
อ่ะไปปีกปีกนะ
ฮ้อนพุ่นพี่น้อง
เออไปไปไปพี่น้องให้เพิ่นนั่งซะเมื่อยก่อนเนาะมีแต่ ถามชื่อถามเสียงเพิ่นนี่แหละกับอันแม่น้องเชื่อกะ
ถามชื่อถามเสียงบ่ โดย
สิคอโตเมื่อเฝ้าห้านเนาะ
ขอห่านต่อได้เนาะยันมาถ่ายหินทรายยันนานมากใช่ป่ะจะบอก
ก็เลย โดยแม่นแหละพี่น้องเอ้ย
ยันถึงเนาะ
ย่านดุนเนี่ยเพิ่นไปเข้าไปเอาในตัวเมืองสวรรค์พู
โดย อ้าต้องเพื่อไปเพื่อมา
ย่านคำเด้ หน่อยเนาะแม่เชื่อก็สิให้ป้ากับลุงเพิ่นนี่ขอบคุญขอบคุณทางพ่อกับแม่ผู้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ข่อยก็นั่งจับเจือก่อนข่อยก็นั่งย่อยโอ้ย
นั่งจับเจียนั่งนั่ง โอ้ยเนาะ
บุดมันแต่ขี้ดิน
<laughs> คือเต่าคือโอนี่
เอาบอกหรือบอกชื่อเพื่อนได้เนาะบอกชื่อก่อน
โดย
ทางแม่น้องคอปเตอร์นี่ก็ชื่อมือพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดยคำมือพี่น้องเอ้ย
โดยพอไอเตอร์เพิ่นน่ะชื่อดีแต่บ่ดีพุ่นน่ะ
คำเสมอเนาะ <laughs> ซื้อดีแต่บ่ดี
ชื่อดีดีแต่ชื่อพุ่นน่ะมีแต่พญาติพะเยา
โดย ซื้ออ้ายดีเนาะกับเอื้อยคำมือพี่น้องเอ้ย
โดย ยันว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นยันว่าบ่ฮู้เนาะมีแต่ว่าเอิ้นปาเตอร์แม่น้องเชอเพิ่นก็เอิ้นปาเตอร์ปาเตอร์อยู่กะ
โดยเบาดีเนาะ โดย
แม่น้องเตอร์ว่าเอิ้นตัวเองนี่กะว่าแม่น้องคอปเตอร์สิเนาะยันพ่อแม่พี่น้องก็บ่ฮู้ชื่อแท้กะชื่อมือเนาะ
โดย โดยผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเพิ่นก็ยังบ่จักชื่อชื่อเสียงเจ้าเจ้า
โดย เนาะขนาดเพิ่นยังบ่จักบ่ฮู้ชื่อเสียงกะเพิ่นยัง
<laughs> สดสวยติ
อยากช่วยอยากช่วยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะแม่พ่อเอ้ยเนาะ
โดย โดย
มีแต่คำขอบบุญขอบคุณคือเก่าเลยเนาะ
โดย
มันยืนอยู่ดีไม่แห้งแหละเนาะ
โดยเนาะ
ผู้อยู่ดีไม่แห้งอ่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเท่านั้นแม่ไปจักก็เมาเนาะ
โดยที่มีความมันตั้งใจมาช่วยชดช่วยลูกเนาะ
โดย ขอบบุญขอบคุณอีกรอบหั่นแหละเนาะ
โดย
โดย
อ่ะไปได้ป้าเอ้ยลุงจอยเจ้า
ไปแล้วบ่ <laughs> ไปชวนต่อยเลย เราเมื่อยแล้วจะหน่อยชวนมาเลยเนาะ
ไปไปจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเชอก็มีแต่สิ หนีงานป้าแล้วบ่ได้ช่วยได้
ไปไปช่วยกับย่าเลยเนาะช่วยสำนี่ก็ถือว่าจักชีว่าที่ใดเนาะคอยก็
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
ขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่น้องเชอกับพ่อน้องเชอหลายๆเนาะที่เป็นสะพานบุญให้พ่อกับแม่เพิ่นก็มาสุดช่วยทางป้านี่ก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเนาะ
โด ยเนาะ โดยสาธุสาธ
ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ุ
กิจการงานอะไรก็ขอให้ราบรื่นเด้ออ่าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยค้าขายร่ำรวยให้มีลูกค้าหลายๆไปเจอเนาะสู้อยู่ดีมีแห้งทั้งพ่อทั้งแม่ก็คือกันเนาะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆแม่
โดยค้าขายร่ำรวยเนาะ <laughs> ก็เงียบแท้เดี๋ยวนี้สิแล้ว <laughs> โดย
เงียบแล้วอะ
น้องเตอร์กับบ่จักความสิเว้าเนาะดีใจกับบ่จักความสิว่าที่ใดเนี่ยมีแต่คำขอบบุญขอบคุณอยู่ดีมีแห้งให้แหน่พ่อกับแม่เนาะ
โดย โดย
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
โดยโดยเนาะสาธุไปจ้าเจ้าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อคันเมื่อยก็พักค่ะ
สาธุ โดย
มื้ออื่นสิลงมาซอยใหม่เด้อ
เป็นที่นี่มันนี่ได้แล้ว
โดยโดยเพิ่นชวนนี่มาขึ้นมานี่
เป็นที่นี่มันนี่ได้แล้วบ่
ก็เป็นวินี่มื้อนี้ล่มตึงได้ป้าเอ้ย
ข่อยก็ย่าได้นี่
พี่แด้ป้าได้อยู่ใกล้ไอ้ป้าซอยเด้อ
เรื่อยแท้เนาะ ดาวได้ไปอันชื่อยาให้ข่อยเช้านี่ก็ได้
ห่าน อันตะเก้าคือมีคือหอมหักไหมเนาะบัดนี้คือมิน
มันโมเมนดินนั่นได้นี่
มินนั่นว่านั่นบ่
มันโมเมนดินอันนี้ได้
เออเออเนาะแต่เก้าดินนี่มา
ดินเขาจกดินนั่นจะว่านี่
หอมหักไหม
เอออันนี้ก็ดินถม
อันนี้ดินเขามา
โดย
บ้าน
แต่น้ำมันนั่นมีทางไหมบ่
แม่นอยู่ มันอยากมินมินนะนะ มินหอยบ่กาบหอยได้หลายระวังบาดตีนนิดหน่อยเด้อ
หอยเน่าหอยได้บ่ขึ้นมาแต่น้ำคลอง
แล้วแซ่บมื้ออื่นเด้อแมงเชอสิมาซอยตอนช่วงเช้าเด้อ
โอ้ยช้ำนี่ก็ถือว่าช่วยลายได้นี่ก็ได้บ่ต้องมาช่วยเหือช่วยแห้งก็ช่วยช้ำนี่ข่อยก็ดีมุกดีใจแล้วแม่เชื่อเอ้ย
ตอนนี้ก็ มีแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็มีแต่ เอ่อย่านว่าอินเพิ่นยุ่งกับหลานอยู่หั่นนะพี่น้องเอ้ยหนีเมื่อก่อนแล้ว
เพราะว่าตื่นแล้วจังเนาะอยากลงมาเหิงเติบเลย
จักเพิ่นสินอนได้เพิ่นสินอนบ่ขึ้นได้
ยังบ่ตื่นยังบ่นอนบ่
จักจังได ไปไปเจ้าก็เฮ็ดไอ้ครีมซอยบ่ไอ้ครีมสิเมื่อน้ำมันน้องเชอบ่
ช่วยก่อนข่อยก็ได้ช่วยอีกจังเล็กจังน้อยนี่แหละเนาะ
ไปไปจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเชอก็ ขอโตลาได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอโตมาเฝ้าห้านคือเก่าเฮาเนาะให้ป้ากับลุง้
โอ ยค่าขายร่ำรวยบัดนี้เมื่อก็ได้
จัดการ โดย <laughs> ให้ขายดีๆมันมาได้บ่หาพันหาพันเบิดมื้อแต่ดำค่อยนะ
ขายมาได้ห้าพันนะ ห้าพันเจ้านะ นี่จะห้าพันแล้วหลานสาวก็ได้
ลุกทึนมาแหละ โดยโดยเนาะป้าพี่น้องเอ้ยพ่อคลิปหน้าคลิปนี้แมงเชอลาแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปเด้อเด้อเอ้ยครีมป้าใช่เอ้ยครีมอ่ะเอาไปก่อนแล้ว <laughs> ตรวจงานแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย